สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตได้แจ้งข่าวดีของประเทศไทย สถาบันวิจัยแฟชั่นแห่งประเทศไทย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ได้ลงนามความร่วมมือกับสถาบันแฟชั่นประเทศเวียดนาม ในการทำความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับประเทศเวียดนาม ในการพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอ แฟชั่น เครื่องนุ่งห่ม และการค้าปลีกแบรนด์เนม เพื่อที่จะพัฒนาให้ทั้งสองประเทศมีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของอุตสาหกรรมมากยิ่งขึ้น รายละเอียดโครงการเป็นการทำความร่วมมือระยะเวลา 2 ปี โดยสถาบันวิจัยแฟชั่นแห่งประเทศไทย จะได้ให้ความช่วยเหลือสถาบันออกแบบแฟชั่นประเทศเวียดนาม ในการพัฒนาความรู้ความสามารถในการออกแบบ ในการวิจัยตลาดของประเทศเวียดนาม ในการที่จะพัฒนาสินค้าให้มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น และในการที่จะทำความร่วมมือกับผู้ประกอบการในประเทศไทย ในการนี้สิ่งที่ประเทศไทยจะได้ อุตสาหกรรมไทยจะได้ จะมีความชัดเจนอย่างยิ่ง เพราะว่าในการทำงานระดับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนั้น การทำงานในประเทศเดียวอาจจะไม่เกิดผลทางเศรษฐกิจ หรือผลกระทบต่อระดับโลกมากนัก ถ้าเรามีความร่วมมือกับประเทศที่มีขนาดใกล้เคียงกันอย่างประเทศเวียดนาม ซึ่งมีประชากรประมาณ 90 ล้านคน มีการขยายตัวของการบริโภคที่สูงค่อนข้างมาก จะทำให้บริษัทของประเทศไทย อุตสาหกรรมไทย นักธุรกิจสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม มีโอกาสจะขยายตลาด ขยายการลงทุน ขยายความร่วมมือไปยังประเทศเวียดนาม ในขณะเดียวกันประเทศไทยก็จะกลายเป็นเป้าหมายไปเป็นที่ที่นักธุรกิจเวียดนามต้องการจะมาลงทุน ต้องการมาแสวงหาสินค้า เพื่อขยายการลงทุนในประเทศเวียดนามต่อไป ครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นที่ทำให้ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นมาด้วยความร่วมมือระหว่างองค์กรที่ไม่แสวงหากำไร2แห่ง คือสถาบันวิจัยแฟชั่นแห่งประเทศไทย และสถาบันแฟชั่นประเทศเวียดนาม ที่เราเลือกประเทศเวียดนามเพราะประเทศเวียดนามมีวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกับเรา ประเทศมีการเจริญเติบโตสูงมาก และที่ผ่านมามีการนำเข้าสินค้าสิ่งทอซึ่งเป็นวัตถุดิบขั้นต้นของการผลิตเครื่องนุ่งห่มในอัตราที่สูง ปีที่ผ่านมามีการเจริญเติบโตในส่วนของสิ่งทอเกือบ50%ต่อปี ซึ่งเป็นอัตราที่สูงมากเมื่อเทียบกับการส่งออกในประเทศอื่นๆ พร้อมทั้งประเทศไทยมีความพร้อมที่จะทำความร่วมมือ การความร่วมมือครั้งนี้ ประเทศเวียดนามเป็นผู้ร้องขอเข้ามายังประเทศไทย เราได้พิจารณาใช้เวลาขอการอนุมัติจากท่านอธิการบดี และผู้บริหารของมหาวิทยาลัย พิจารณาเห็นว่าจะเป็นประโยชน์กับการศึกษา และเป็นประโยชน์ต่อประเทศโดยรวม จึงได้ตัดสินใจให้ความช่วยเหลือและให้ความร่วมมือในครั้งนี้ครับ โครงการนี้เราคาดหวังว่าธุรกิจที่เคยทำในรูปแบบเฉพาะการซื้อขายระหว่างไทยกับเวียดนาม แล้วผู้ประกอบการเราต้องไปเสนอขายในรูปแบบที่แข่งขันกับประเทศไต้หวันประเทศจีน จะกลายเป็นพันธมิตรความร่วมมือ การค้าก็จะง่ายขึ้นเมื่อมีความร่วมมือในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมกันครับ